The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้
เราจะมาติดตามเรื่องตื่นเต้นจากสายของคุณผู้ฟังกันต่อนะครับ เรื่องที่รออยู่ครับเป็นเรื่องราวของคุณปฏิมากรนะครับ ใช้ชื่อเรื่องว่าผีสาวในช่องแอร์ ฟังชื่อเรื่องแล้วก็แปลกดีครับเอาละครับในช่วงนี้เราติดต่อกับคุณบิวปฏิมากรได้เรียบร้อย มาฟังเรื่องนี้กันที่บอกเป็นผีสาวในช่องแอร์ครับ สวัสดีครับคุณบิว
ครับผมสวัสดีครับ
คุณบิวครับเรื่องของผีสาวในช่องแอร์เนี่ยฟังแล้วมันแปลกดี
ครับผม
นำเรื่องนี้มาจากไหนครับ
อันนี้ประสบการณ์จริงนะที่เจอกันตอนที่ผมยังเล่นดนตรีอยู่ที่หาดใหญ่นะฮะ
เหรอฮะ
ครับผม
อันนี้เกิดขึ้นที่หาดใหญ่
เกิดขึ้นที่หาดใหญ่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง
เหรอ
ในสายสองของหาดใหญ่
ไม่ต้องบอกชื่อโรงแรมนะ
ครับผม
ผ่านมากี่ปีแล้ว
ประมาณ เมื่อประมาณปี3 34 35
อ่าฮะ
ครับผมก็ผ่านมาหลายปีแล้วฮะ
แล้วปัจจุบันนี้คุณบิวยังเป็นนักดนตรีอยู่
ตอนนี้ไม่ได้เป็นนักดนตรีแล้วครับมา
อืม
ทำวงกันอยู่ต่างหากตอนนี้
เหรอฮะ
ครับผมส่วนวงเก่านั้นคือได้เสียชีวิตกันไป4 คนแล้วเหลือ2 คนอีกคนนึงก็ไปอยู่อเมริกา
โอ้โห อ๋ออ๋อ
ครับผมซึ่งเหตุการณ์มันค่อนข้างจะ
นะครับ
ชุลมุนนิดหนึ่งในชั่วโมงนั้นนะฮะ
อืม ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราพักเรื่องเพื่อนไว้ก่อน
ครับผม
มาฟังเรื่องนี้กันที่บอกเป็นผีสาวในช่องแอร์เป็นยังไงครับ
ครับ ก็ ผม มีวงทั้งหมด6 คนนะพี่
อือฮึ
ก็อยู่ด้วยกัน6 คนทุกวันก็จะเล่นดนตรีด้วยกัน6 คนตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึงตี 1นะแล้วทุกครั้งก็คือเที่ยงคืนจนถึง
อืม
ประมาณ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนี่จะเป็นชั่วโมงพัก
อือฮึ
ก็ผมก็จะพักกันแล้วทุกครั้งที่พักก็คือจะมีห้องรับรองข้างบน
ครับ
คือห้องไหนก็ได้จะให้พวกผมเลือกกัน6 คนขึ้นไปพักกัน แต่ว่าคืนนั้นพอดีโรงแรมที่เล่นกันอยู่เนี่ยมันเต็มเหลืออยู่ห้องเดียวก็คือชั้น9อันนี้เบอร์บอกเบอร์ห้องได้ไหมครับ
ได้ครับ
ห้อง409อยู่ชั้น9ผมก็ขึ้นไปพักกันอยู่ชั้น9แล้วก็ขึ้นไปเล่นไพ่กัน6 คนครับผมซึ่งตอนเดินเข้าไปเนี่ยมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีช่องแอร์อยู่ด้านบนนะฮะพี่บองผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรกันในช่องแอร์ก็มานั่งเล่นไพ่กันที่เตียง ต่างคนก็ต่างเล่นไพ่กันไม่ได้สังเกตมือกีตาร์ผมคนก็เหลือไปเห็นผ้าตรงช่องแอร์
อืม
พี่ป๋องลองนึกสภาพนะครับช่องแอร์เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ในห้องโรงแรม
อืม ครับ
นะแล้วก็มันจะมีผ้าไหวๆอยู่เส้นหนึ่ง
อืม
มือกีตาร์ผมก็บอกว่าเฮ้ยสงสัยคงจะแอร์คงเสียมั้งห้องนี้แล้วก็
อืม
คงจะประมาณว่าเพิ่งซ่อมหรือเปล่า นะแล้วก็มีผ้าไหวๆอยู่ก็คงผูกผ้าไว้เพื่อจะให้เห็นว่า
อืม
แอร์ตี
ครับ
เพื่อนผมก็เลยไปลองดึงดูเฮ้ยก็ดึงออกซะดีกว่าในเมื่อมันไม่ได้จำเป็นอะไรก็เลยดึงออก
อืม อืม
พอเพื่อนผมไปดึงแทนที่มันจะหลุดมันไม่หลุดนะพี่
อืม แล้วเป็นยังไง
มันยาวออก
เออ
ครับผมมันยาวออกแล้วก็ด้วยความทะลึ่งของเขาในเมื่อยาวออกเขาก็ดึงลงมาอีกนิดนึงก็ยาวจนเกือบถึงพื้นแล้วก็
อืม โอ้โห
เขาก็เลย ผมก็นั่งมองเขาดึงนะพี่แต่ผมไม่ได้สนใจเลยผมก็เขาคงดึงของเขาผมก็นั่งเล่นไพ่อยู่แล้วว่า
อืม
ก็ เขาไม่ได้เล่นด้วยเขาแค่นั่งดูเขาก็ไปดึงเก้าอี้ออกมา
อืม
คือในหางตาผมยังเห็นนะว่าเขาไปดึงเก้าอี้ออกมา
อือฮึ
แต่ผมไม่ได้สนใจเขาแล้ว
ครับ
เขาไปดึงเก้าอี้ออกมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ปลดช่องแอร์เพราะช่องแอร์ตรงนั้นไม่ได้ร้อยน็อตเป็นแค่ล็อกไว้เฉยๆแล้วเขาก็ปลดออกมา
อืม ครับ
ปลดออกมาแล้วระหว่างที่เขาปลดลงมาปุ๊บ แผ่นที่เขาแกะออกมาอยู่ช่วงอกของเขาเขาก็หยุดชะงักแต่หน้าเขาเงยอยู่ในช่องแอร์ฮะพี่
อืมอืม ครับ
เขาหยุดชะงักปุ๊บผมก็หันไปมอง
อืม
แล้วผมไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ลงจากเก้าอี้แล้วก็เอา แผ่นที่รองช่องแอร์นั้นวางที่พื้นเขาก็บอกว่า
อืม
เฮ้ย กูไปแล้วนะ
เออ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 
กูมีธุระลงข้างล่างก่อน
เออเออ
เขาไม่ได้ทำท่าตกใจหรืออะไรนะพี่แต่รู้สึกว่าเขาจะนิ่งไปนิดนึงแล้วเขาก็เดินออกไป
อืม ครับ
ผมก็อ้าวแล้วไม่ลงไปพร้อมกันนะมีเวลาตั้งเกือบชั่วโมงเพิ่งขึ้นมาเอง
อืม ครับ
เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั่งรอข้างล่างโอเคก็เหลือผม5
อืม
คนก็นั่งแต่อีกคนนึงไม่ได้เล่นไพ่เหมือนกันนะพี่เล่นอยู่4
อืม
คน อีกคนก็เอ้ย ไอ้เป้เป็นไรวะทำไมมันเดินออกไปข้างนอก
ครับ ครับ
นะฮะเขาก็เดินไปดูที่ประตูมันไปแล้วจริงๆเขาก็เดินกลับมาแล้วก็จะแหงนดู
อืม
ตรงช่องแอร์นิดนึง
ครับ
พอแหงนดูปุ๊บเขาก็นิ่งไปพักหนึ่งเหมือนกัน
เออ
นะพอนิ่งไปพักหนึ่งเขาก็เฮ้ย เดี๋ยว กูไปกับไอ้เป้แล้วกัน
อืม
เผื่อมันมีอะไรให้ช่วย
อืม
มันก็เดินออกไปโดยที่มันไม่บอกผมสักคำว่าเกิดอะไรขึ้นในช่องแอร์
ครับ
ผมก็เหลือ4 คนก็เอ๊ะอะไรกันนะอีก2 คนลุกขึ้นไปพี่
ไม่มีใครร้องเอตโลโวยวายอื
ไม่มีใครร้องอิตโลไม่มีใครที่จะแบบเฮ้ยกูเจอนะไม่มีที่
ม ครับครับ
ฮะ ก็อีก2 คนลุกขึ้นไปอีก2 คนก็บอกเฮ้ยงั้นเดี๋ยว กูดูที่มันอะไรมันไปกันหมดแล้วช่องแอร์มันก็ไม่ใส่เดี๋ยวกูไปใส่ช่องแอร์เขาก่อน
อืมอืมอืม
มันก็ลุกขึ้นไป2 คนนะฮะ
อืม
เพราะเก้าอี้มันเป็นเก้าอี้ล้อเขากลัวจะหล่นก็อีกคนไปช่วยกุมอีกคนหนึ่งก็ยืนขึ้นไปใส่แต่ช่วงที่เขาก้มหยิบแผ่นแล้วเขากำลังจะขึ้นเก้าอี้อ่ะพี่เขาเงยหน้าขึ้นไปเห็นพร้อมๆกัน
อืม ครับ
แล้วเขาก็
อืม
เอ้ย เฮ้ยเราก็ต้องไปว่ะ น่าเราลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันถ้านายอยากเล่นนายเล่นแต่คือมองออกพี่ว่าสองคนที่เกิดอาการกลัว ผมก็เอ๊ะอะไรกันพอเขาเฮ้ยปุ๊บเขาก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้อะไรเขาก็วางปุ๊บแล้วเขาก็ไปเลยโดยอาการลุกลี้ลุกลน
อืม
ผมก็เอาละสิมันอะไรกันเนี่ยขอดูนิดนึงแล้วกันในช่องแอร์ว่ามันเป็นอะไร
อืม
ก็ผมสองคนกับน้องอีกคนหนึ่ง ผมก็ลุกขึ้นไปดู อันนี้คือกับสายตาที่ผมเห็นเลยที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ในช่องแอร์
ครับ
ผมไปมองกับเพื่อนคือชะงัก
โอ้โห
ด้วยความที่แบบว่าจิตใจตัวเองคืออย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะถ้าวิ่งแล้วหลุด
อ๋อ
ผมก็เลยแหงนมองขึ้นไปแล้วแบบเจอผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวพลิ้วๆอะพี่ประมาณว่าชุดคล้ายๆชุด
โอ้โห
ผู้หญิงกลางคืนนะพี่
อ๋อ
เป็นผ้าใสๆ
เออ
ซึ่งลักษณะที่เขานั่งอยู่นะพี่ลองนึกภาพตามนิดนึง
ครับครับ
เป็นช่องแอร์ซึ่งฟอยล์เป็นแค่เหล็กสี่เหลี่ยมที่ยันอยู่แล้วเป็นฟอยล์บางๆก็เอานิ้วทิ่มก็ทะลุแล้วพี่ แต่นี่ผู้หญิงทั้งคนนั่งอยู่บนช่องแอร์
เออ อุ้ยขนลุกอ่ะ
ซึ่งไม่ได้นั่งปกติพี่ลองสันนิษฐานดูว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งเอาขาซ้ายยันไว้ขอบฟอยล์แล้วขาขวาก็ยันไว้ขอบฟอยล์
อืม อืม โอ้โห
นะฮะแล้วก้มหน้ามามองพวกผมแล้วมือขวาก็ยันไว้ข้างฟอยล์มือซ้ายก็ยันไว้ข้างฟอยล์
โอ้โห โอ้โห
ซึ่งเป็นท่าที่เก้ๆกังๆมากที่อยู่ในช่องแอร์
ครับ
ซึ่งผมแหงนขึ้นไปพี่แล้วผมเขายาวแล้วเขาตะแคงมองหน้าผมอยู่ ซึ่ง
โอ้
ไฟในห้องเนี่ยมันเป็นไฟที่สีสลัวสลัวอยู่แล้วที่พี่ป๋องมองนึกออกใช่ไหมฮะ
อืม
เป็นสีแดงๆ
ครับ
ซึ่งทำให้เห็นหน้าเขาแบบ ค่อนข้างชัดนะพี่แต่มันก็ยังสลัวสลัวอยู่
โอ้
ผมมองขึ้นไปด้วยความที่แบบผมอึ้งมากพี่ ผมบอก
อืม
ขอโทษเถอะ นะ ผมไม่อยู่แล้ว
เออเออ
ผมก็เลย ไม่วิ่งนะพี่แต่ผมรีบเดินเดินด้วยความคิดว่าเร็วแล้วในชั่วโมงนั้นที่ผมเดินนะ
ครับครับ
สองคนผมจับมือกันนะแล้วผมเดินลงไปข้างล่างคือจับมือว่าอย่าวิ่งนะผมก็จับอย่าวิ่งนะยังไงอย่าวิ่ง
อืม
ก็คือพาลงไปข้างล่างพาลงไปจนกระทั่งถึงชั้นล่างแต่ข้างบนนี่ผมไม่เคลียร์ห้องข้างผมไม่ปิด
อืมอืม
ไพ่ผมก็วางไว้อย่างนั้น
ครับ
ลงไปถึงล็อบบี้ข้างล่างแล้วผมลงไปถามว่า พี่มีแม่บ้านหรือว่าคนเฒ่าคนแก่อะไรที่คนเก่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่ไหม
เออ
เขาบอกทำไมเหรอ
อ๋อ
บอกผมขอคุยกับเขานิดนึงเขาก็ไปตามแม่บ้านมาคนหนึ่ง
อืม ครับ
ผมก็ถามว่าป้าทำความสะอาดทุกวันนี้ป้ารู้ข่าวอะไรเกี่ยวกับชั้น 9มั้งหรือเปล่า
อืม
เขาถามว่าทำไมเหรอ
อืม
บอกผมก็เล่าให้เขาฟังว่าผมเจอเหตุการณ์แบบนี้มา เขา ก็มีนะเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อประมาณก่อนที่ผมจะไปทำงานที่โรงแรมนั้นนะฮะที่ประมาณปีกว่าๆมีผู้หญิงซึ่งที่นั่นเป็นมีตู้ให้สำหรับเด็กออฟด้วย
อืม ครับ เออเออ
เขาบอกว่ามีผู้หญิงออฟในตู้เนี่ยโดนแขกออฟขึ้นไปใส่ชุดขาว
เออ เออ
ซึ่ง ตรงกับที่ผมเห็นมาใส่ชุดขาวผมยาวหน้าตาดีผิวขาว
อืม
ถูกออฟขึ้นไปแล้วก็เปิดห้อง 409 ฮะแล้วก็ถูกฆ่าตัดคอแล้วก็เอาหัวไปแขวนไว้ในช่องแอร์พี่
อืม โอ้โห โอ้โห
สุดท้ายเนี่ยคือตำรวจมาแล้วพาตัวลงไปแต่หัวนี่อีก
โอ้
3-4 วันถึงจะเจอ
โอ้โห
ครับผมหัวอีก 3-4 วันถึงจะเจอผมก็เลยบอกอุ้ยป้าตายแล้วผมเจอเต็มๆเลยป้าเขาบอกว่านั่นแหละห้องนั้นปกติเขาไม่ให้ใครพักนะถึงจะเต็มยังไงเขาก็ไม่ให้คนพัก
เออ
แล้วทำไมเราถึงไปพักกันห้อง 409 ผมบอกผมไม่รู้เหมือนกันพี่อยู่ๆเขาก็ขึ้นให้ขึ้นพักเขาบอกห้องเต็ม
ครับ
อันนี้นะครับพี่ในชีวิตผมไม่เคยลืมผมเล่าให้ทุกคนฟังยันปัจจุบันนี้ผมยังเล่าอยู่
โอ้โห อันนี้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวหรือเปล่านี่คือผมปากคอสั่นเลยนะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว
ครับ ครับผม แล้วที่เด็ดกว่านั้นที่หลังจากนั้น
เออเออ
2-3 อาทิตย์น้องผมตายทีละคนทีละคน
ครับ
วงในวงนะฮะขั้นแรกเลยคนแรกเลยฮะชื่อเป้มือกีตาร์เนี่ย
เออ ครับ
ฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
3 วันผ่าน3 วันหลังจากที่เห็นเขา
อืม
ฆ่าตัวตายทะเลาะกับแฟนฆ่าตัวตาย
เออ
อีกคนหนึ่งกินยาตายส่วนอีกคนนึงนี่ขับรถเร็วจนกระทั่งแบบรถคว่ำตาย
เฮ้ย เออ
แล้วก็อีกคนนึงก็กระโดดน้ำตาย
แล้วตัวเราไม่กลัวเหรอ
ผมก็กลัวพี่ผมยังพูดกับเพื่อนผมยังพูดกับน้องผมอยู่ที่ไปอยู่อเมริกาผมยังพูดกับเพื่อนอยู่ว่าเฮ้ยระหว่างแกกับกูเนี่ย เหลือ2 คนเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมาเอากูวะผมพูดอย่างเงี้ยพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณบิวกำลังจะบอกว่าที่น้องๆร่วมวงที่เสียชีวิตเนี่ยน่าจะมาจากเหตุการณ์นั้นเหรอ
ครับผม น่าจะมาจากเหตุการณ์นั้นที่เพราะทุกคนคือเรียงกันหมดเลย3 วัน 7 วัน 3 วัน 7 วันคือตายเรียงกันเลย
นี่ คุณทำผมขนลุกแบบว่า
ครับผม
ขนลุกตั้งชันเลยนะ
ทุกครั้งที่ผมพูดพี่ผมจะกลัวมากถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ผมอยากทำท่าให้ดูพี่เพราะทุกคนบอกว่าผมทำท่าได้น่ากลัวมากเพราะผมจำท่าของเขาได้พี่ผมจำติดตาเลยว่าท่าเขาน่ากลัวมาก
คือ เดี๋ยว เขาคนในวงไล่ตายไงมาก็
ไล่ตายทีละคน
คือหมายความว่าคนแรกที่เห็นเขา
คนแรกที่เห็นเขาคือเป้มือกีตาร์โซโล่ผม
ก็คือ
3 วันหลังจากเห็นเขาเสียชีวิตโดยฆ่าตัวตายเอาปืนกรอกปากและยิงคือผมไปนั่งกับเขาด้วยเขาไปเคลียร์เรื่องกันในร้านอาหารแล้วผมไปนั่งเคลียร์เขาไปเคลียร์กับแฟนเขา
คน เออ โอ้โฮ อ๋อ
ผมนั่งอยู่ที่ห่างจากเขาประมาณไม่ถึง3 เมตรเขาเอาปืนกรอกปากตึ้งเข้ามาแล้วผมก็
ครับ
วิ่งไปอุ้มเขาแต่มันทะลุท้ายทอยแล้วมันไม่รอด
และ คนที่เห็นเขาเป็นคนที่สอง
คนที่เห็นเขาเป็นคนที่สองก็คือยามที่ตึกที่เขาอยู่ก็คือมือกลองผมยามที่ตึกเขาโทรมาบอกว่าเพื่อนผมคนเนี้ย
อ๋อ
ไม่เปิดห้องมาตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
ผมก็เลยไปดูก็ผม พอไปดูเสร็จที่ผมไปเคาะประตูเขาแล้วเขาไม่เปิดก็เลยให้ยามมาแงะประตูเขากินยาตาย
เออ
ห่างจากเป้ประมาณ 4-5 วันพี่
ไล่มันเป็นลำดับเลยเนี่ยนะ
ไล่มาเป็นลำดับที่เป้นี่3 วันหลังจากที่เห็นผู้หญิงในช่องแอร์คนนี้ 3 วันเขาเสียชีวิต
เออๆๆ
แล้วก็ห่างมาประมาณ5 วัน
อืม
5 วันที่มือกลองผมตาย
อืม
ครับผมแล้วก็ห่างมาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอีกคนหนึ่งตายแล้วก็อีกประมาณ4 วันอีกคนหนึ่งตาย ฮะก็เหลือผมกับเพื่อน2
โอ้โฮ
คนเพื่อนผมตอนนี้ไปอยู่อเมริกาเหลือผมอยู่กรุงเทพ
เออ
ฮะผมยังไม่รู้ผมยังพูดกับเพื่อนไปส่งเพื่อนที่สนามบินว่าเฮ้ยไม่รู้ว่ามันจะมาเอากูเมื่อไหร่นะ
เออ คุณบิวได้มีการปรึกษากับผู้ใหญ่บ้างไหมครับว่าเหตุการณ์เนี้มันเกิดขึ้นผมว่ามันไม่ใช่เป็นเหตุการณ์เบาๆแล้วนะไม่มีการคิดจะแก้ไขเลย
ครับผม ผมก็ ปรึกษาพี่ผมเคยไปหาพระที่นครสวรรค์
เออแล้วยังไง
เขาบอกว่า พยายามอย่าไปนึกถึงเขา
เออ
เพราะเขาบอกว่าจิต ผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างแรงอาฆาตไงฮะพี่
เออเออ
ด้วยจิตอาฆาตของเขาอย่าไปนึกถึงเขาถ้าเกิดนึกถึงเขาเนี่ยจิตของเขาสื่อไปตรงไหนก็ได้เขาบอกถ้าเกิดอาฆาตผีที่อาฆาตแรงๆเนี่ยเขาสามารถไปได้ทุกจุดที่ทุกคนนึกถึง
เออ อืม
ครับผม
แล้วคุณบิวไม่จะหักห้ามใจไม่คิดถึงเขาได้
ผมไม่หักห้ามใจนะพี่เวลาเกือบ10 ปีที่ผ่านมาผมยังนึกถึงเขาตลอด
โอ้โฮ
นี่คือช็อตเด็ดของชีวิตผมที่ผมเจอมาแล้วผมไม่มีวันลืมผู้หญิงคนนี้เลยพี่ผมจำหน้าได้ตลอด
โอ้อันนี้งงงงง
ผมเลยอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังมากว่านี่คือประสบการณ์ที่ผมเจอว่าผีมีจริงครับพี่
อันนี้งงครับกำลังงงว่า
ครับ
จากเหตุการณ์นั้นทำให้เราสูญเสียคนในวงสูญเสียน้องสูญเสียเพื่อน
สูญเสียคนที่ผมรักในวง ครับผม สูญเสียไปทั้ง4 คน
แล้ววันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าโทษนะครับอันนี้ผมไม่ได้แช่งว่าเป็นเราหรือจะเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่จะไปก่อน
ครับผม ใช่ฮะ
โดยที่ผมไม่คงเลยนึกต่อว่าทำไมน่าจะมีวิธีการแก้ไขไงว่าแก้ไขยังไงเช่นแก้เคล็ด
วิ ธีการแก้ไขของผมก็คือ
ทำบุญทำสังฆทานให้เขายังไงจะได้แบบว่า
อีกอย่างหนึ่งที่หลังจากนั้นที่ผมเจอเขาจนทั้งเพื่อนผมเสียไป4 คนแล้วนะฮะ
เออ
ผมต้องไปอะไรนะสะเดาะเคราะห์เขาเรียกทำบุญเป็นทำบุญตายหรืออะไร
อืม
ผมต้องลงไปนอนในโรงผีไตโหงนะพี่3 วันให้พระสวด
เออ ครับ
ลงไปนอนในโรงผีไตโหงซึ่งพ่อกับแม่ผมบอกว่าไม่เอานะอย่างนี้เขาไม่ยอม
เอ อๆ
ต้องทำ
เออ
ไปทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายที่หาดใหญ่
เออ
ลงไปนอนในโรงอยู่3 วัน
เออ
แล้วก็
นั่นจะทำให้ดีขึ้นไหม
ต้องใช้โรงที่ผีไตโหงนะที่เขาใช้มาแล้วด้วย
เหรอ
ครับผมต้องลงไปนอน
แล้วคิดว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นนะพี่ดีขึ้นครับผมดีขึ้น
ดีขึ้นนะ ยังไงผมช่วยสวดมนต์ภาวนาขอให้
ขอบคุณมากครับพี่
ไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นคุณบิวแล้วก็เพื่อนที่ยังเหลือชีวิตอยู่
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่ก็ยังโทรติดต่อกันอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ครับพี่
นะ ขอให้ปลอดภัยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
โอ้นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวแบบว่าสยองขวัญในรอบครึ่งปีของผมเลยนะครับคุณผู้ฟังครับสุดสุดสุดยอดมากคือ
ครับผม ครับ พี่สยองขวัญอยู่ครึ่งครึ่งแค่สยองขวัญนิดนึงแต่ว่าผมนี่สยองขวัญมาทั้งชีวิตแล้วครับ
ไม่ผมถึงว่าผมฟังเรื่องผีมาตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้คือผมถือว่าเป็นปีเป็นปีไปเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ก็ตั้งแต่ต้นปีจนถึงนาทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้คือน่ากลัวที่สุดในปีนี้ในครึ่งปีนี้
ครับ ครับผม
คือกำลังงงเพราะว่าผมเองนั่งจัดรายการเนี่ยด้านหลังผมก็จะเป็นช่องแอร์นึกออกไหมฮะ
ครับ ครับผมอ่า
แล้วตอนนี้คุณบิวเล่าถึงช่องแอร์เนี่ยผมจะวาดภาพได้ชัดเจนมากใช่ผมชะเง้อมองแล้วก็นึกภาพตามว่าถ้าผมเปิดไอ้ช่องแอร์นี้ออกมาปุ๊บเนี่ย
ชะเง้อมองไหมครับ อือฮึ ครับผมแล้วมันจะเจออะไรในช่องแอร์พี่
ได้เห็นผู้หญิง ได้เห็นผู้หญิงอย่างที่คุณบิวเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับผม
นั่งเก้ๆกังๆเบียดตัวเองอยู่ในช่องแอร์เนี่ยผมจะเป็นยังไงคือผมนึกถึงภาพออกนึกออกใช่ไหมว่าช่องแอร์อยู่ข้างหลังผมเนี่ยถ้าดึงออกมาจะเป็นยังไงและช่องแอร์ที่เนี่ยมันก็จะมีกระดาษแบบว่าเขาเหน็บไว้มันก็จะพลิ้วๆไหวๆบ้าง
อ่าใช่ ครับ ครับผม ใช่ฮะ อ่าฮะ ใช่
เออ
มันทำให้ผมเป็นโรคจิตกลัวช่องแอร์ไปเลยนะพี่ทุกวันนี้ผมกลัวช่องแอร์ไปเลย
เออฮะ โอ้โหน่ากลัวมาก
อ่าฮะครับผม
โอเคขอบคุณมากคุณบิว
ครับขอบคุณมากครับพี่
นะครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้